ทางร้านเนี่ยมีฟิล์ม 3 รุ่นให้ลูกค้าเลือกนะครับ ซึ่งจะเป็นเกรด TPU ทั้งหมดนะครับ จะมีความหนาให้เลือกเริ่มต้นที่ 190 ไมครอนนะครับ 200 ไมครอน และอยู่ที่ 240 ไมครอนนะครับ ฟิล์มยิ่งหนาเนี่ยอายุการใช้งานจะยิ่งยาวนานขึ้นนะครับ การวัดฟิล์มเนี่ยผมจะวัดตัวเนื้อฟิล์มจริงๆนะครับ จะไม่รวม liner ไม่รวมอะไรนะครับ ก็คือเป็นความหนาของเนื้อฟิล์มจริงๆ สวัสดีครับ ผม Ohm Tritti นะครับจากร้าน Watch Out X 565 ครับวันนี้เราจะมาแนะนำฟิล์มนะครับว่าทางร้านเราใช้ฟิล์มใสกันรอยติดรถยนต์เนี่ยใช้เป็นแบบไหนนะครับทางร้านเลือกใช้ฟิล์มเกรด TPU เท่านั้นนะครับซึ่งสารตั้งต้นนะครับที่มาทำเป็นฟิล์ม TPU เนี่ยเม็ดพลาสติกเนี่ยก็คือ UTL จาก USA นะครับจะให้ความบริสุทธิ์และความใสมากนะครับซึ่งฟิล์มชนิดนี้นะครับจะมีความยืดหยุ่นสูงนะครับแล้วก็ทนต่อแรงกระทำแรงกระแทกได้ดีนะครับทางร้านเนี่ยมีฟิล์ม 3 รุ่นให้ลูกค้าเลือกนะครับซึ่งจะเป็นเกรด TPU ทั้งหมดนะครับจะมีความหนาให้เลือกเริ่มต้นที่ 190 ไมครอนนะครับ200 ไมครอนและอยู่ที่ 240 ไมครอนนะครับอายุการใช้งานเนี่ยผมอธิบายอย่างนี้ดีกว่าครับฟิล์มยิ่งมีความหนาเนี่ยอายุการใช้งานจะยิ่งยาวนานขึ้นนะครับอย่างเช่นเนี่ยความหนา 190 ไมครอนนะครับอายุการใช้งานจะอยู่ที่ 3-5 ปีนะครับแต่ถ้าเป็น 200 ไมครอนเนี่ยจะอยู่ 5-7 ปีนะครับส่วนตัวสุดท้ายนะครับ 240 ไมครอนเนี่ยอายุการใช้งานจะอยู่ที่ 7-10 ปีเลยนะครับซึ่งฟิล์มยิ่งหนาเนี่ยอายุการใช้งานจะยิ่งยาวนานขึ้นนะครับเพราะว่าตัวฟิล์มเนี่ยมันคือพลาสติกนะครับซึ่งเวลามันโดนความร้อนเนี่ยมันจะยิ่งเสื่อมคุณภาพลงไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าฟิล์มยิ่งหนาเนี่ยมันก็จะยิ่งอยู่ได้นานขึ้นนะครับซึ่งสเปคฟิล์มที่เราเลือกใช้นะครับจะมีความหนาจริงนะครับซึ่งเราไม่ได้ make ตัวเลขขึ้นมาเองซึ่งเรามีเครื่องวัดก่อนนะครับว่าโอเคฟิล์มตัวเนี้ยหนาเท่าไหร่ฟิล์มตัวนี้หนาเท่าไหร่ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาลองวัดให้ดูนะครับว่าฟิล์มที่เราเลือกใช้เนี่ยความหนาเป็นไปตามที่เราแจ้งกับลูกค้าไว้หรือเปล่านะครับครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูนะครับว่าฟิล์มตัวนี้มีความหนาเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นฟิล์มที่อยู่ในมือผมเนี่ยตัวนี้นะครับมีความหนาอยู่ที่ 190 ไมครอนนะครับเดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูด้วยเครื่องวัดความหนาฟิล์มตัวนี้นะครับนี่นะครับผมวัดให้ดูเดี๋ยวผมเปิดก่อนนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็เซตค่าให้เป็น0นะครับหน่วยเป็นไมครอนนะครับเดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดู นะครับ การวัดฟิล์มเนี่ยผมจะวัดตัวเนื้อฟิล์มจริงๆนะครับจะไม่รวม liner ไม่รวมอะไรนะครับก็คือเป็นความหนาของเนื้อฟิล์มจริงๆของตัวเขาเองนะครับนี่ผมลอกให้ดูนะครับครับเดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูนะครับว่าฟิล์มตัวนี้หนา 190 ไมครอนจริงหรือเปล่านะครับโอเคตอนนี้เครื่องนะครับเซตค่าเป็น0เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมลองวัดตัวเนื้อฟิล์มเปล่าๆเนี่ยนะครับนี่ ครับลองดู นี่นะครับเราคีบไป ครับ191 ไมครอนครับสำหรับเนื้อฟิล์มนะครับ นี่ครับ191 ไมครอน นะครับ ซึ่ง ลูกค้าจึงมั่นใจได้ว่าได้สินค้าที่ดีและมีคุณภาพนะครับ ลองดูเป็นตัวนี้ไหมครับตัวนี้เป็นตัวเกรด ท็อปสุดหนาสุดของทางร้านแล้วนะครับตัวนี้อยู่ที่ความหนาอยู่ประมาณสัก240 ไมครอนนะครับเดี๋ยวผมลองวัดให้ดูนะครับเดี๋ยวผมแกะให้โอเค นี่นะครับเนื้อฟิล์ม pure ๆเลยนะครับเซตค่าเป็นศูนย์แล้วนะครับเรียบร้อยนะครับตัวนี้ความหนา240 ไมครอนนะครับลองวัดดู250นะครับ ลองดูครับ โอเค เนี่ยครับอยู่ประมาณ245ถึง250ไมครอนครับไม่ต่ำไปกว่านี้แน่นอนนะครับซึ่งสเปคที่เราแจ้งลูกค้าไปเนี่ยลูกค้ามั่นใจได้ว่าได้สเปคที่ถูกต้องตามที่เราแจ้งไปแน่นอนนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ200ไมครอนนะครับอายุฟิล์ม 5-7 ปีนะครับตัวนี้ขายดี best seller ที่ร้านลูกค้านิยมครับเรารับประกันให้5ปี5ปีเต็มเลยนะครับ นี่นะครับเนื้อฟิล์มโอเค ค่าที่เครื่องวัดเป็นศูนย์นะครับผมลองวัดให้ดูนะครับ นี่นะครับ ผลที่ได้นะครับ211ไมครอนนะครับ เห็นไหมครับ211ไมครอน นะครับ211 212ประมาณนี้ครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับมีข้อสงสัยต่างๆนะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามที่เพจได้นะครับ Watch Out X 565ครับหรือโทร 0926659644 นะครับหรือสามารถเข้ามาพูดคุยกันที่ร้านได้นะครับมาลองดูมาลองจับเนื้อฟิล์มดูว่าเป็นยังไงนะครับแต่ละฟิล์มแต่ละรุ่นความหนาเป็นยังไงนะครับเราสามารถมีเครื่องวัดตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้ดูเสมอนะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับและผมจะนำข้อมูลสาระดีๆความรู้ต่างๆมาฝากในคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับผม